อ่าเริ่มเลยนะคะ
เริ่มเลยเหรอครับ
เริ่มเลย
เอาละ
<laughs>
อ่าโอเคนี่อยู่กับเก่งน้องป
ครับ
คิรับ
ง
สวัสดีครับ
วันนี้งานของเรามีแอนด์รีดมันเป็นยังไงบ้างที่มาของงาน
ครับ จริงๆที่มาก็ น่าจะเริ่มมาจากนี่น้องชอบอ่านหนังสือมากฮะใช่ฮะ
อื ม
ใช่เหรอ
เป็นคน
ใช่ใช่ไหม
รู้ได้ไง
เห็นบอก รู้ก็ปิงเล่าตลอดชอบอ่านหนังสือจริงๆน้องแบบเป็นคนชอบแบบอ่านเกี่ยวกับอะไรนะปรัชญาเหรออ่า
หลายอย่างหลายอย่างแต่ว่าโดยรวมคือเราก็ได้ร่วมงานกับทางแพรวนะครับแล้วก็เขามีโปรเจกต์นี้อยู่แล้วซึ่งก็
ครับ ใช่ครับ
เป็นอะไรใหม่ๆที่ เป็นอะไรใหม่ๆที่ค่อนข้างดีสำหรับคู่เราเพราะว่าจริงๆพวกเราชอบพูดคุยในเรื่องของแบบมุมมองทัศนคติเรื่องของการอ่านหนังสืออะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับแล้วก็พอได้ไปร่วมงานได้ไปขึ้นปกใช่ไหมครับแล้วก็เป็นอีเวนต์ต่อมาเนาะซึ่งเราก็ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมกับทางอีเวนต์นี้นะครับกับ
ครับ ครับ ใช่ ครับ
Meet and Read เนาะก็จะได้เจอกันแล้วก็น่าจะได้พูดคุยกันหลายๆอย่างก็
ครับ
คิดว่า
ใช่
เป็นอะไรใหม่ๆสำหรับเก่งน้ำปิงอยู่
จริงๆแล้วพี่ๆแฟนคลับเก่ง-น้ำปิงอ่ะส่วนมากน่าจะอ่านหนังสือกันเยอะเหมือนกันนะ น่าจะเป็นหนอนหนังสือเหมือนกันเพราะว่าอย่างเช่นตัวน้ำปิงอ่ะก็จะมีเวลาเจอเก่งก็จะมีแบบ คำคมอ่ะไม่รู้ว่าปรัชญาหรือว่าอะไรหรือเปล่าแบบพี่เก่งเนี่ยไปเจอคำนี้มาแบบดีมากเลยอะไรแบบเนี้ยมันฮีลใจเรามากอะไร
ไม่แต่ว่าคุณเป็นคุณครูภาษาไทยไง
ครับ
เออมันต้องมีแนะนำหนังสือไหมอะไรเงี้ย
อันนี้เก่งขอโทษด้วยนะฮะ คือเก่งอ่านน้อยมากอันนี้ยอมรับจริงๆเลยเก่งอ่านน้อยมากส่วนมากจะเป็นแบบเป็นตำราเรียนมากกว่าฮะอย่างเช่นแบบก่อนสอนแบบเด็กๆก็จะมีการเตรียมตัวเรื่องวรรณคดีอะไรพวกเนี้ยแต่ส่วนมากหนังสือปรัชญาไม่ค่อยได้อ่านส่วนมากจะเป็นฟัง
อ่าถ้าอย่างนั้นแชร์หนังสือเล่มโปรดอันนี้หน่อยไหม
ครับ หนังสือเล่มโปรด
คือเอาจริง ก่อนจะเป็นหนังสือเล่มโปรดขอพูดหนึ่งอย่าง
ครับ
คำถามที่น้ำปิงถามพี่เก่งในวันนี้แล้วลุ้นมากก็คือว่า
ครับ
พี่เก่งตอบเขาไปว่าไงเหรอครับว่าชอบหนังสือเล่มไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าตลอดมาเขาบอกน้ำปิงตลอดเลยว่าโอ้ยพี่ไม่ค่อยได้อ่านหนังสือเลยครับน้องอะไรเงี้ยนี่ก็
ครับ ครับ
แล้วเรามางาน Meet and Read พี่เก่งจะแนะนำหนังสืออะไรให้กับแฟนๆ
มี
เขาก็แอบมี
คือ
มันต้องมีอยู่แล้ว
ไม่ใช่ว่าไม่อ่านเลยคืออ่านแต่แบบไม่ได้อ่านแบบอ่านเป็นประจำอะไรแบบเนี้ยก็จะมีหนังสือที่แบบยังอยู่ในใจเราอยู่เหมือนกันอะไรแบบเนี้ยครับ
เช่น
เช่น
เข้าสู่เลยเข้าสู่ช่วง
เอาจริงนะ
มันไม่ได้ทำการบ้านมา
คือ ผมอ่านหนังสือ ครอบครัวตึงหนึ่งครับ คือมันเป็นหนังสือที่แบบ มันอยู่ในใจผมมากเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมรู้สึกว่าการที่เราจะได้หนังสือแบบดีๆสักเล่มเนี่ย มันยากมากเลยนะสำหรับเด็กคนหนึ่งอะไรแบบเนี้ยเราเก็บเงินแบบนานมากเพราะว่าเมื่อก่อนมันจะมีตามโรงเรียนก็จะมีรถที่แบบ ขายหนังสือครับขายหนังสือแล้วก็พร้อมกับอุปกรณ์การเรียนอะไรแบบเนี้ยแล้วพอเห็นเพื่อนๆซื้อหนังสืออะไรแบบเนี้ยเราก็อุ๊ยอยากได้อ่ะทำไมแบบมันเท่จังเลยมันแบบมันน่าอ่านมากๆก็ชอบแบบไปอ่านของเพื่อนอะไรแบบเนี้ยจน จำได้ว่าเก็บเงินได้แล้วก็ไปซื้อมาแล้วก็ตอนนั้นก็อ่านแบบอ่านทุกวันเลยเป็นครอบครัวตึงหนืดก็จะเป็นเกี่ยวกับแบบ กับเด็กคนนึงแบบอดออมอะไรแบบเนี้ยไม่รู้ว่าพี่ๆเคยอ่านหรือเปล่านะแต่ยังเป็นหนังสือที่รู้สึกว่า
ยังอยู่ในใจเรา
ยังอยู่ในใจเรามัน
เกิดไม่ทันเลยอะครับ
อุ้ย
ทันเถอะทันเถอะ ครับก็นั่นแหละฮะ มันสอนเราเยอะมากๆสำหรับเด็กวัยนั้นแล้วก็มันยังเป็นที่จดจำของเก่งเหมือนกันครับ
แล้วสำหรับน้ำปิง
สำหรับน้ำปิงนะครับถ้า จริงๆเขาพูดถึงหนังสือตอนเด็กๆใช่ไหมน้ำปิงก็มีหนังสือตอนเด็กๆอ่ะก็ครอบครัวตึงหนืดก็อ่านครับแต่ว่าที่อ่านต่างจากเขานิดหน่อยจะมีพวกแบบว่าในเขาเรียกว่าซีรีส์ชุดไม่ยากถ้าอยากนี
ครับ อ่า อ่าไม่ยากแค่อยากไม่ยากแค่อยากสวย
่ คุณที่ดูอยู่ตอนนี้ก็เคยอ่านใช่ไหมล่ะ
อ่า
แสดงว่าเราก็โตๆกันแล้วนะก็
ครับ
มันมีหลายอย่างไม่ยากถ้าอยากฉลาดไม่ยากถ้าอยากผอมไม่ยากถ้าอยากสวยไม่ยากถ้าอยากนั่นโน่นนี่
อ่า
ก็อ่านเยอะมากแต่ว่าส่วนใหญ่เลยคือที่น้ำปิงได้อ่านไม่ได้ซื้อเองนะครับเพราะว่าตอนเด็กคือไม่มีเงินซื้อหนังสือขนาดนั้นแต่ว่าน้ำปิงเป็นคนที่เรียกได้ว่าเป็นขาประจำของห้องสมุดประชาชนนี่มันจะมีห้องสมุดประชาชนประจำอำเภอเราก็แบบชอบไปดูแล้วมันจะมีหนังสือมาอัปเดตใหม่ก็ยืม
ครับ อ่า อย่าบอกว่าเราเคยเป็นบรรณารักษ์ด้วย
ไม่เคยแต่สนิทมาก
จริงเหรอแต่พี่เคยนะพี่เคยเป็น
สนิทมาก อ้าว
บอกเฉยๆได้ได้เป็นยืมเงินแทนได้ไหม
งั้นขอยืมหนังสือได้ไหมครับ
ไม่ไม่มีหนังสือยืมเงินไปซื้อหนังสือ
โอ้ย ได้
ครับ
แต่ทำแล้วก็ทำครับไม่โตเราโตแล้วเราโตแล้ว
ครับครับผม
แต่ว่าถ้าเป็นหนังสือปัจจุบันช่วงนี้ชอบอ่านแบบพวก
โอเค
แนวพัฒนาตัวเองอะพัฒนาจิตใจอะไรเงี้ยชอบมากฮะ เล่มที่จำได้ว่าอ่านแรกๆแล้วเปิดโลกมากคือ กล้าที่จะถูกเกลียด รู้สึกว่ามันปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างในใจเราแล้วก็ทำให้เราแบบโตขึ้นทางด้านความคิดประมาณนี้
แสดงว่าวันนี้เราก็จะมีประสบการณ์อะไรมากมายที่เราได้ เคยอ่านอะไรกันมามา
ครับ
ครับ
แลกเปลี่ยนให้กับแฟนๆที่มาวันนี้แน่นอน
ครับมีแน่นอน
สำหรับวันนี้ยังไงคะเชิญชวน
ได้ครับก็เชิญชวนพี่ๆนะครับเข้ามา อ่านหนังสือกันเยอะๆนะครับแล้วก็ฝากด้วยครับ Meet and Read ของเก่ง-น้ำปิงนะครับก็รับรองว่าจะได้มุมมองใหม่ๆจากพวกเราแน่นอนครับ
ใช่ครับก็ ฝากตามนะครับงาน Meet and Read ของพวกเราด้วยนะครับหรือใครที่อยากจะเข้ามามีส่วนร่วมหรืออะไรก็ตามก็ได้หมดเลยเนาะจริงๆเราเปิดกว้างมากๆหรือว่าถ้าอยากจะเริ่มแบบหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านพร้อมๆกับเราอะไรเงี้ยก็ได้หมดเลยนะครับแต่ว่าที่สำคัญเลยคือ
ใช่ครับ
มันมีการที่เขาเรียกว่ากระจายโอกาสไปสู่คนที่ต้องการแบบ การศึกษาความรู้อะไรเงี้ยในงานนี้หลายๆอย่างก็อยากให้ลองติดตามดูเพราะมันเป็นโครงการที่น่าสนใจมากๆแล้วก็พวกเราสองคนก็อยากจะเป็นอีกสองคนที่ใช้พื้นที่สื่อตรงนี้ในการที่จะช่วยในเรื่องของแบบการศึกษาให้ได้สู่แบบพอเอามากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็
ครับ ครับ
ฝากโครงการ Meet and Read ด้วยครับติดตามกันเยอะๆนะครับ
นี่ค่ะ ได้เลย
อ่ะ
ได้เลย
อ่ะ เนี่ยเราสองคน นอกจากงานอ่านหนังสือแล้วอีเวนต์เรารัวๆเหมือนกันนะ
ครับ โอ้ยครับผม
เจอกันบ่อย
เจอกันบ่อยฮะก็
นานแล้วนะครับ
จริงเหรอ
วิเราก็เพิ่งเจอ
อ๋อเพิ่งเจอกันโอ้ยนานแล้วเนี่ย
นานแล้วเหรออ๋อหนึ่งวันก็เรียกว่านานแล้ว
นานแล้วครับ
อ๋อโอ
จริงๆอยากเจอทุกวันเลยเพราะว่าพี่ๆสื่อน่ารักพี่นักข่าวน่ารัก
ครับ
เนี่ยค่ะอ่ะมีอะไรอัปเดตเราบ้าง
อ้าว
มีอะไรอัปเดตล่ะฮะก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงแบบถ่ายทำครับ แล้ว ก็มีอีเวนต์ให้พี่ๆติดตาม บ้างครับช่วงนี้แต่ส่วนมาก ก็จะเป็น ในกองเขมมากกว่า
อ่านั่นแหละอ่า
<laughs> ใช่ครับ ก็ตอนนี้คิวที่ เท่าไหร่นะ
10
10 9เหรอแม่9หรือ10
ไม่เป็นไรคิวไหนก็ได้แต่ว่าเล่าหน่อย
คิวไหนนะฮะ
ครับ
คิวยังไงบ้าง
คิว10 แล้วครับเขาบอก
10 ขอบคุณครับผมขอบคุณครับคิว10แล้วครับใช่ฮะ
มิติใหม่มาก
ก็ เรียกว่ายากขึ้นเรื่อยๆฮะเพราะว่าอย่างที่ทุกคนได้ติดตามกันว่า
อืม
มัน จะออกไปจากในเมืองเรื่อยๆแหละเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราเก็บในตัว กรุงเทพก่อนเพราะว่าก็จะเป็นซีนที่เกี่ยวกับ น้องเขมค่อนข้างเยอะหน่อยครับก็ค่อยๆออกไปก็ มัน เรียกว่าช่วงแรกๆเป็นการทำความคุ้นเคยกับการถ่ายทำคุ้นเคยกับพี่ๆทีมงานคุ้นเคยกับพี่ๆผู้กำกับด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราไม่ได้ทำงานคนเดียวครับเราทำงานกับทุกฝ่ายเลยเพราะฉะนั้นมันช่วงแรกๆก็จะอาจจะมีตะกุกตะกักบ้างแต่หลังๆรู้สึกว่ามันเริ่มโฟล์ละทุกคนเริ่มอินกับตัวละครเริ่มอินกับการทำงานเยอะขึ้นครับ
อืม
ใช่ก็หลายๆคนน่าจะเห็นนะว่าเราออกกองติดกันมาประมาณ3คิวซึ่ง
ครับ
ก็ยอมรับตรงๆว่าค่อนข้างที่จะ เดือดพอสมควร
ครับ
คือน้ำปิงออกทุกวันคนนี้เขาจะมีไปพักบ้างอะไรบ้างเขาแบบเข้ากองมาแบบชิลๆบ้าง
ครับ
แต่ก็ รู้สึกว่ามันค่อยๆเห็นว่าตัวน้องเข็มมันแบบ มันเริ่ม คือเรียกว่าได้เริ่มเห็นหลายมุมแล้วก็น้องเข็มได้ใส่ชุดนักศึกษาแล้วนี่หลายๆคนก็เห็นน้ำปิงในชุดเอ้ยเห็นน้องเข็มในชุดนักศึกษาที่
ครับ ครับ
จะเป็นหน้าตาคนละแบบกับตอนไพลอตสีผมเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนนิดนึงอะไรเงี้ยครับก็เป็นอะไรที่คิดว่าแฟนๆน่าจะชอบเพราะว่าเท่าที่ไปถ่ายมาแล้วเนี่ยคือมันไม่ได้มีแค่เคมีของพ่อครูกับน้องเข็มแต่ว่ามันยังมีเคมีกับพี่เจพี่ชาอะไรเงี้ย
อืม ครับ กับแก๊งเพื่อน
แก๊งเพื่อนๆตอนที่เป็นชีวิตนักศึกษาอะไรเงี้ย
ๆครับ
เป็นไงพ่อครู
บ้านนี้เขาคือแย่งกันเป็นเบอร์หนึ่ง spoil
เออ
อ่ะจริงๆแล้วเพราะว่าตอนเนี้ยเนอะมันเป็นการ <laughs> ถ่ายข้างในแต่ว่าเดี๋ยวพอไปเจาะ อะไรนะพ่อครูใช่ป่ะก็คือไปถ่ายต่างจังหวัดอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะตอนนี้ก็เลยจะเป็นคิวของน้ำปิงเยอะหน่อย
ครับ อันนี้ต้องรอติดตามครับ
ไม่หลุดละ
ยังไม่กล้าพูดเท่าไหร่ครับ
เออ
ครับรอติดตามแล้วกันว่า จะยังไงจะอยู่ในสถานที่ไหนครับ
อ่า
ใช่ใช่ครับ
อ่าอ่า
ดีๆนะครับ ก็
เออ
จริงๆ
ต่อก่อนแล้ว
ครับ
ครับแค่นี้ก่อนก็ได้ครับ
<laughs>
ถ้าต่อไปนี้เดี๋ยว spoil แล้ว
ครับ
อ่ะเมื่อวานนี้พี่ซีเขามีหลุดมาว่ากำลังจะมี line up
อุ้ย
เออ
เออใช่
อ่ะเราต้องสู้พี่ซีไหม
แกหลุดเลยเหรอฮะ
ใช่ซีอีโอหลุดแล้วซีอีโอหลุดแล้ว
แกหลุดไม่ จริงๆจริงๆพี่ซีไม่ได้หลุดหรอกเขาตั้งใจบอก
อ่างั้น
วันนี้พี่ก็เลยมา
โอเคงั้น
อันนี้เขายืนยันแล้วใช่ไหมครับว่าเขาตั้งใจบอก
อันนี้ข่าว
เขาตั้งใจบอก
กองแล้วใช่ไหมฮะ
firm ว่ามี
โอเคฮะ
line up
ครับผม
เขาบอกว่ามีแบบว่าหลายๆคนไปถ่าย pilot มาแล้วเออเราหรือเปล่า
ครับ เขาพูดขนาดนี้เลยเหรอ
เขาพูดขนาดนี้เขาพูดว่ามีถ่าย pilot มาแล้วแต่เขายังไม่ได้
ครับ
ไม่ได้เอ่ย
พี่ก็เลยจะมาถามเลยว่าเอ๊ะใช่คู่นี้ไหม
หนูโดนหลอกถามปะเนี่ย
อันนี้รอติดตามดีกว่าครับว่าจะเป็น line up ในนักแสดงชุดไหน
อ่า
ครับผมจะมี
แต่พี่รอมาจากเมื่อวานแล้วนะพี่นึกว่าวันนี้จะได้อะไรเพิ่มเติม
แกพูดมีใครบ้างครับ
แกไม่ได้เอ่ยชื่อพี่ก็มีความหวังอยู่ที่
อ่าแก
พี่เก่งนี่แหละ
มาก่อนช่วยกันก่อน
ลงลิฟต์เหรอลงลิฟต์พี่ขอกดลิฟต์ขึ้นมาหน่อย
เอา
ช่วยกันก่อน
โอเค
เออ
ขอโทษนะครับพี่ออฟเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้พี่เก่งครับ
ครับผม
ไม่ตอนแรกเขาไม่คิดว่าคู่เราหรอกแต่เลิกลากขนาดเนี้ยเออเริ่มคิดแล้ว
ครับ อ่ารอติดตามดีกว่าครับว่าจะมี พี่ๆน้องๆนักแสดงชุดไหนบ้างครับก็
ไม่จริงๆมีอยู่แล้วแหละเนาะเพราะว่ามันก็ต้องมีอัปเดตบ้างอะไรบ้าง
ครับ
ก็ต้องแบบมูฟไปข้างหน้าแต่ว่าเก่งน้ำปิงมีหรือไม่มีเนี่ย
ครับ
ก็อยากให้ติดตามกัน
อันนี้ก็ต้องรอติดตามอีก
ครับ
แต่จริงๆแล้วเข้าใจว่า line up อาจจะไม่ใช่แค่แบบซีรีส์เนาะ
ครับ
อาจจะมีแบบเพลง
อาจจะเป็นอย่างอื
มี่หลากหลายคอนเทนต์ครับอย่าง
น จริงๆ
ครับ
พี่เก่งเขาก็มีแผนเรื่องของแบบว่า ไปสู่การร้องเพลงในแบบใหม่ๆบ้างเหมือนกันนะ
อืมใช่ใช่
ไม่รู้ว่าเขาจะเดบิวต์เป็นอะไรหรือเปล่า
พี่เก่งก็หายใจเลยนะว่าน้ำปิงจะพูดอะไร
ครับ
อ่ะ
เราอาจจะเปิดเป็นวงดนตรี folk song เล่นตามร้านหมูกระทะอะไรเงี้ยครับเป็นอะไรใหม่ๆ
ก็จริงใช่ใช่ ครับ
แต่ว่าจะบอกเลยว่า ยังไงก็ต้องมากันนะครับถ้าเกิดว่ามีการจัด
ครับ
line up ขึ้นจริงๆหรือจัดที่ไหนหรืออะไรยังไงก็อยากให้มาติดตามเพราะว่าค่อนข้างที่จะ
ครับ แน่จริงว่าพี่ปีออกมาพูด
พี่ซีพูดแล้วจริงๆมี line up มี
ครับ
line up อ่ะ
อุ้ยแต่พูดก็พูด
ครับ
น่าดูมาก
ทำไมคะ
ก็
อ่
น่าดูมากเรื่องของ
เชิญช
า
เรา
วนพี่ๆทุกคน
คือไม่อยากพูดเลยแต่ว่ามันไม่ได้จริงๆพลาด
ไม่น้ำปิงบอกว่า
ครับ
ไม่ได้
น่าดูมากคือเรื่องของเราสองคนเหรอที่น่าดู
ไม่รู้เรื่องของเก่งน้ำปิงหรือเปล่า
ไม่รู้อาจจะใช่หรือไม่ใช่
หรือเรื่องต่อไปเป็นน้ำปิงเก่ง
เออ
พี่ว่ายากลูก
ก็อาจจะเป็นไปได้
น้องปิงเก่งพี่ว่ายาก
หรือจะเป็น
เออ
คนอื่นกับน้ำปิงหรือเปล่า
อ่าพี่เก่งร้องไห้
ใคร ใคร
ไม่รู้ไง
ไม่น่ามีใครแล้วล่ะ
ก็ลองทายๆดูครับ
เออ ครับ
ไม่น่ามีใครแล้วล่ะนี่ไม่ได้
เก่งเก่งน้ำปิง forever
อ๋อ
โอ้
ครับผม
ได้อย่างนี้จบอ่ะถ้าในเรื่องของเพลงเนาะอะไร
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ครับ
เงี้ยเราสองคนเป็นไงบ้างมีลุ้นอะไรยังไงแค่ไหนเพราะว่าขึ้นชื่ออยู่เรื่องของเพลง
เรื่องของอะไรนะครับ เพลง
เพลงจริงๆ มันเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราสองคนแบบสนใจมากๆครับแล้วก็อยากทำมากๆจริงๆถ้าเขมจิราออนเนี่ยถ้ามีโอกาสก็อยากร้องเหมือนกันครับอยากมีซิงเกิลแบบเป็นคู่อยากมีเดี่ยวออกมาอะไรแบบนี้ฮะก็แยกออกมา
ใช่จริงๆต้องมีนะ
ตามที่พี่ออฟ วางไว้หรือว่ายังไงอะไรแบบเนี้ยก็ต้องรอดู
แต่น่าจะมีการคุยกับพี่ออฟครับว่าอยากร้องเป็นเพลงสไตล์แบบแนวหมอลำนิดนึงเวลาที่เราออกอีเวนต์เราก็อยากจะม่วนจอยอะไรเงี้ย
ครับ อ่า อ่า
งั้นเราลองเซิร์ฟกันก่อนดูไหมลองไหมลองสักเพลงไหม
ตอนนี้น่าจะยังโชว์ไม่ได้เพราะว่าอาจจะเรื่องเป็นติดเรื่องของลิขสิทธิ์อะไรเงี้ยครับเพราะว่าทาง
<laughs>
DMD Music เขายังไม่ให้แบบเราพูดจริงๆเราก็ต้องแบบ เก็บไว้คือมันแบบมันแน่นอยู่เต็มอกแต่มันพูดไม่ได้จริงๆแต่บอกเลยว่าเพลงมันต้องทำถึงแน่นอนเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้มันค่อนข้างแบบ
ครับ
อยู่ในถิ่นในดินแดนที่มันแบบมีความมักม่วนอ่ะนึกออกไหมมันก็
อ่า
ดนตรีมันก็ต้องดี
แต่ว่าพี่มีนึกขึ้นได้ว่าเคยสัมภาษณ์พี่ออฟไปพูดถึงเรื่องอะไรนะละครเวที musical หรืออะไรสักอย่างมันจะมีโอกาสไหมร้องเพลงกันดีๆอย่างเราเนี่ย
ครับ มี musical ด้วยเหรอฮะ จริงๆก็ถ้ามีก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่อยากลองเล่นเหมือนกันเพราะว่าคนเนี้ยเขาชอบชวนผมไปดู musical
อ่า
แล้วก็ไม่ได้มีโอกาสไปสักทีหนึ่งแต่รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่น่าสนใจมากๆเพราะว่า เขาอะชอบเล่าให้ฟังว่าการที่ เราไปแสดง musical มันจะมีมุมมีการยืนมีการพูดมีน้ำเสียงที่แบบ อีกแบบหนึ่งที่มันต่าง
การ project เสียงแบบนึงอ่า
จากงานแสดงใช่ฮะรู้สึกว่ามันเป็นอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจ
แล้วพี่ทำไมเราชวนพี่เก่งไปดูคะเพราะว่าเตรียมสำหรับโปรเจกต์อะไรหรือ
ใช่ใช่ครับ
คือขอพูดหน่อยได้ไหมครับ
เปล่า
พูดดีๆนะ
ได้เลยไหมครับ คือน้ำปิงชวนพี่เก่ง ไปดูละครเวทีมาประมาณรอบที่หมื่นแล้วแต่ว่าทุกครั้งพี่เก่งบอกว่า ไม่อินน่ะ แล้วก็แบบ
มันยังไม่อิน
พี่เก่งคือแบบอดทนเพื่อน้องสักครั้งได้ไหมคือ
เออ
มันไม่ได้อยู่ที่ว่าอินไม่อินแต่อยู่ที่ว่าแบบเราอยากไปด้วยกันอยากให้เขาไปเห็นโลกที่เราสนใจบ้างอะไรเงี้ยได้ไปแบบเห็นในสิ่งที่เราอินอยู่อะไรเงี้ยบางทีเขาดูบอลนี่ก็ยังไปนั่งดูดูบอลดูด้วยอะไรเงี้ย
ครับ
เราดูละครเวทีก็อยากให้พี่มาดูด้วย
ไปดูที่สนามด้วยกันไหมล่ะ
อ๋อ
อ่า
อ๋อก็อยากชวนเราไปโลกของเขา
อ่า
แชร์ลิแชร์ลิอ่ะ
คุณก็ไปดูละครเวทีกับผมดิ
อ่า
รอบที่หมื่นเขาไปหรือยังคะรอบที่หมื่นแล้วเขาไปไหม
ยังไม่ไปครับล่าสุดเนี่ยละครนิเทศเพิ่งจะกำลังออนอยู่ตอนนี้กำลังเล่นอยู่ที่ทางนู้นเนี่ยก็ยังไม่ทำไป
ไปไหมเขาชวนแล้วไปไหมน้องชวน
อะไรนะครับ
เนี่ยเขาชวนผ่านสื่อแล้ว
น้องชวนไปไหม
น้องจะไปดูบอลกับผมหรือเปล่า
ไปดีไหมครับไปดูบอล
พี่เก่งเชียร์ทีมอะไร
เก่งเชียร์ลิเวอร์พูลครับ น่าจะไกลน่าจะไกล แต่ถ้ามีโอกาสอยากพาน้องไป
ไม่อยากไปดูลิเวอร์พูลที่สนามจริงๆเลย
ถ้ามีโอกาสอยากพาน้องไปเพราะว่าน่าจะเป็นอะไรที่แบบ fulfill
อ่า
ครับ
แต่ว่าขอพูดถึงเรื่องของละครเวทีนิดหน่อยที่ได้บอกว่าแบบสนใจใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
คือจริงๆ อย่างที่พี่เก่งบอกเลยว่าพอเรามาอยู่ตรงเนี้ยมันแบบเรื่องของการแสดงมันเป็นแบบมันมีหลากหลายแบบมากเขาเล่นหนังมาก่อนอะไรเงี้ยพอเขามาเล่นซีรีส์มันก็ต่างกันอะไรเงี้ยอย่างละครเวทีมันก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่งของการแสดงซึ่งเรามักจะได้ยินว่านักแสดงเกาหลีที่เก่งๆอ่ะมักจะจบ
ครับ
theater มาก่อน
ครับ
ดังนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยการไปเห็นคนที่เล่น theater คนที่เล่นบนเวทีที่มันต้องส่งพลังไปถึงคนที่นั่งสุดท้ายอะไรเงี้ย
อืมอืม
มันเป็นอะไรที่น่าสนใจเพราะว่าถ้ามันมา adapt ใช้กับการทำงานของเราได้มันก็จะเป็นอะไรที่แบบดีอะแล้วเรารู้สึกว่ามันน่าจะทำให้คนที่ดูเราผ่านหน้าจอไม่ว่าอยู่ตรงไหนก็จะได้รับรู้ถึงแบบ message ที่เราต้องการจะสื่ออะไรเงี้ย
อืม
อันนั้นคือแบบยังไม่ได้ไปดูด้วยกันสักทีแต่ว่าเมื่อวานที่ไปดูด้วยกันมาก็คือดูงานพี่ซี
ครับ
เออเป็นไงบ้าง
โห
อ่ะ
เรียกว่าเกือบละลายอะฮะ
เออ
<laughs> ครับผมหัวใจจะวาย เปิดมาพี่ซีก็โอ้โห
ยังไงยังไงเออ
ปึ๊บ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 เลย
เออ
โอ้โหแต่จริงๆอยากบอกว่า พี่ซีแบบทำออกมาได้ดีมากๆฮะเห็นความทุ่มเทของพี่ซีมากๆเพราะว่าด้วยความที่อย่างที่ทุกคนได้เห็นว่าช่วงนี้พี่ซีกับนุนิวก็ออกกองข้ามฟ้าด้วยฮะแล้วก็มีมีตอีกทุกอย่างมันต้อง
ใช่ครับ
balance กันมากๆฮะใช่เห็นพี่ซีแบบซ้อมแบบ 4-5 ทุ่มอะไรแบบนี้ก็ต้องไปเข้าฟิตเนสอีกแล้วก็หุ่นพี่ซีอ่ะ firm มากแบบเห็นแบบ เส้นของหัวไหล่อ่ะออกมาเลย จริงๆกล้ามเนื้อแบบโอ้โหรู้เลยว่าพี่ซีแบบทำงานหนักมากเก่งมากครับพี่ซี
แสดงว่าของเราก็มี
ใช่เก่งมาก
ฮะ
ของเราก็มี
โอ้ยกำลังเริ่มฮะ กลับมาแล้วครับผม
แต่เมื่อวานประทับใจ งานของพี่ซีมากๆเหมือนกันครับแบบ น้ำปิงน้ำปิงคือจะบอกตามตรงว่าเราก็เห็นพี่ชายเราแบบเท่าที่เรารู้จักตอนเข้าดูมันดีอะไรเงี้ยแต่ว่า
ครับ
น้ำปิงอ่ะนั่งอยู่ระหว่างคอนแล้วก็แบบน้ำตาไหล น้ำตาไหลแม่แล้วหันบอกเก่งว่า อยากร้องไห้อ่ะคือหมายถึงว่าเราฟังในสิ่งที่เขาต
อยากร้องไห้ ครับ
ั้งใจทำมาตลอดแล้วเขาพัฒนาขึ้นจริงๆบวกกับสิ่งที่เขาพูดกับแฟนคลับอะไรเงี้ย
อืมอืม
มันเป็นอะไรที่เราเองที่เป็นน้องเขาอ่ะเขาเคยมาพูดอะไรอย่างนี้กับเราเหมือนกันแบบมันเป็น beat เดียวกันที่เหมือนแบบเขาจริงใจ
ครับ
sincere กับแบบแฟนๆของเขามากแล้วก็มันเป็นอะไรที่แบบหันไปคุยกับพี่เก่งว่าเฮ้ยเหมือนกับที่พี่ซีคุยกับเราเลยอ่ะ
ใช่ อืม
สิ่งเนี้ยแบบเวลาที่เขาพูดว่าเอออยากให้มีความสุขอยากให้แบบเป็นตัวของตัวเองอยากให้ทำอะไรก็ตามที่อยากทำอะไรเงี้ยมันคืออะไรอย่างนั้นเลยแบบเขาพูดกับเราแบบนั้นจริงๆแล้วเรารู้สึกว่า
ครับ
message บนเวทีเขามันแบบ touch ใจมากน้ำตาไหลแม่แม่แม่คืองงอ่ะเหมือนแบบเหมือนเป็นมัมหมี่พี่ซีอ่ะ
<laughs>
กูก็งงว่าคือยังไงแต่ว่าแบบดีใจกับพี่ซีมากจริงๆครับ
คือพี่ซีเขาจะมีมุมเป็นพี่ใหญ่ฮะ เวลาเวลาเจอ เวลาเจอ น้องๆเขาจะมีมุมที่แบบมีความเป็นปรัชญาฮะเขาก็แบบเอ้ยเป็นไงบ้างแบบเอ้ยสู้ๆนะแล้วก็แบบเล่าแบบเอ้ยมันเก่งต้องแบบนี้นะอาจจะแบบไม่แนะนำแบบทุกคนเป็นตัวของตัวเองไม่ต้องแบบไม่ต้องเหมือนกับใครอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะมีมุมที่แบบอยากสอนน้องๆอยากแบบให้กำลังใจ
บอกกันแนะนำ อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวฝากนะคะ ฝากให้ทุกคนแบบว่ารองานวันนี้เนาะแล้วก็รอติดตามงานของเรา
ครับ ได้ครับก็ขอฝากด้วยนะครับ Meet and Read กับเก่งน้ำปิงนะครับก็ฝากsnap รูปแล้วก็ติดแฮชแท็กกันมาได้ครับให้กำลังใจกันได้ครับผม
ครับก็
ใช่ฮะ
เชื่อว่าหลายๆคนที่ น่าจะรักการอ่านหนังสือหรือว่าบางทีช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาอ่านหนังสืออะไรเงี้ยก็อยากให้มาลองติดตามคอนเทนต์ในงานนี้ด้วยเพราะว่าน่าจะได้มุมมองจากพวกเราไปพอสมควรแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนก็ชอบฟังว่าเราพูดใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ก็งานนี้น่าจะได้พูดคุยกันแบบเต็มๆแล้วก็ได้แสดงทัศนคติกันอย่างเต็มที่
ครับ
ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็เชื่อว่า ถ้ามาดูแล้วน่าจะมีอะไรติดไม้ติดมือติดใจไปบ้างก็ฝากเก่ง-น้ำปิงกับ
ครับ
Meet and Read ไปด้วยนะครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
บขอบัคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาลูกสองหนุ่ม
พอหัน
Welcome to Star Society.